สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ projector ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกันนะคะ นี่ค่ะ ไฟสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มกันนะคะ ไฟสูงค่ะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Hyundai H1 นะคะ ได้เข้ามาทำการติดตั้ง projector BI-VOX 9.1 Black Edition นะคะ พร้อมบาลานซ์คลิกสตาร์ทและวงแหวน LED M Style นะคะ แล้วก็ daylight K6 ค่ะ เป็น daylight two step นะคะ ไฟเลี้ยวหน่อยค่ะ นี่นะคะ จะเป็น step ไฟเลี้ยวกระพริบนะคะ projector ตัวท็อปของทางร้านจะมีชุดมีโลโก้แบรนด์อย่างนี้นะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ